IELTS ก่อน
ณเอเดนครับ
เนาะ โอเคจ้าน้องก้อยแค่นี้นะ
จุดสีสวย
จ้าสวัสดีจ้ะ
คือพี่จังเขาจะมาหาข้อมูลศึกษาต่อปริญญาโทครับ Master Degree ที่ออสเตรเลียแต่เขายังไม่มั่นใจว่าเขาจะเรียนอะไรดี
เหมือนดูดีอะ
เหมือนจะดูดีนะครับ คือเขาได้มาปรึกษากับพี่คนนี้ เพื่อขอคำแนะนำว่าอะไรเข้าง่ายแล้วก็จบง่าย
เราแนะนำว่ายังไง
คือด้วยภาษาพื้นฐานภาษาอังกฤษเขา
บอกว่าถ้าอยากจะจบเนี่ยให้ทำอะไร
จบจาก ให้ย้ายบ้านครับ
<laughs>
แต่ทางที่ดีแล้วครับ ผมว่ากลับไปเรียนที่เมืองไทยดีกว่าครับ จริงๆครับ
เอ๊ะรังสิตอ๋อเรียนเป็นภาษาไทยเนาะไม่ได้เรียนเป็นอินเตอร์ไม่ได้เป็นอินเตอร์
อ๋อเปล่าครับ
แค่ภาษาไทยก็เกื
แต่เรียน
อบแย่แล้วครับพี่
หนังสือเทคนะพี่
อือฮึ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
จริงๆนะ IELTS 6อะมันก็เข้าได้แล้ว
พี่ครับ IELTS 6นะครับ มันทุก part หรือเปล่าครับ
แต่ว่าน้องเขาก็ตอนนี้ก็เทียบเท่าประมาณ6อยู่แล้วถ้าเกิดถึง B E A P A P B อ่ะ
แต่ตอนที่เห็นน้องเขาใช้ภาษาอังกฤษแล้วผมกลุ้มใจแทนมากเลยครับ
ทำไมอะ
พี่
บอกให้
พี่อู๋ไม่เห็นตอนที่ใช้จริงๆผมคุยกับพี่อู๋
บอกให้คบกับเด็กเกาหลีญี่ปุ่น เออก็ได้ฝึกภาษา ที่หลังมากับพี่ พี่ครับน้องเขาอยากจะติวภาษาอังกฤษเป็น private course นะครับส่วนตัว
ถ้าผมจำไม่ผิดก็วันแรกที่ผมมาหาพี่พี่ก็อยู่
หึ
<laughs> ผมจำไม่ผิดพี่ก็ให้เบอร์พี่อู๋ไว้เลย
เออเหรอ
ที่หาบ้านนะ
เพราะมันไม่มีใครนะตอนนั้นนะแต่ตอนนี้พี่มีเยอะแล้วนะจะออกก็ได้เปลี่ยนได้
โอเคพี่นะเดี๋ยวพี่เอาเบอร์ อะไรไว้ผมนะ
แล้ว แล้วน้องอย่าเสียใจครับว่าบ้านพักที่ไหนก็ไม่มีหน่วย entertainment ดีเท่าพี่อีกแล้ว
แล้วน้องเขาอนาคตจะดีกว่านี้อะถ้าเกิดย้ายบ้านอ่ะ
พี่ครับแก่ผมได้รับเป็นแต่งตั้งตัวแทนอย่างเป็นทางการครับ จากเอเดนเลยนะครับ ให้ดูแลบ้าน
แต่โดน complain เยอะนี่ไปจัดการหรือยังครับที่ complain
อ๋อ ตอนนี้เริ่มจัดการดีแล้วครับ เจ้าของบ้านเริ่มไม่เที่ยวแล้วครับ เริ่มมาดูแลบ้านแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่ถ่ายเอกสารอันนี้ให้นะ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวพี่จะจด
สองอันเลยพี่เอา system และซิมนี้
เนี่ยอยู่ด้วยกันพอดี